ครับมาถึงขั้นตอนการใส่การประกอบแล้วนะครับ โอเคอันนี้ผมไม่ได้ดัดเลยนะครับ ถอดยังไงก็ไปอย่างนั้นเลยฮะ ครับ ถ้าเราไม่ได้ดัดจะใส่ยากนิดนึงนะครับ โอเคแต่พอใส่ได้แล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนว่ามันจะอยู่เลยนะครับ แต่เราต้อง เดี๋ยวนะเราดูก่อนนะครับเราจะดูว่ารูมันไม่มีนะเนี่ย รูไม่มีครับ การที่รูไม่มีเนี่ยหมายความว่า ตัวเดือยเนี่ยมันไม่แนบสนิทกับ ตัวบริเวณที่จะล็อกนะครับ เราต้อง กดสอดนะครับ ก่อนที่จะกดสอดก็คือเราล็อกไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆค่อยๆโอเคเพื่อให้เห็นภาพนะครับว่า เราจะถนอมบูทยังไงนะครับ น้ำมันนิดนึงครับผม กันรอยเพราะว่าบูทรูในเนี่ยถ้ามันเป็นรอยเนี่ยคือมันเป็นตัว ความฝืดเลยนะครับโอเคได้น้ำมันละ ทีนี้ เราก็มานะครับเห็นเพื่อนที่บอกว่าให้ รองแหวนก่อน แต่ผมไม่ได้รองนะครับ เพราะว่าตัวลูกบล็อกเนี่ยมันมีความลื่นอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เวลาใส่ลงบาร์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในแนวของ ตัวฝาพอดีครับ โอเคนะครับดูนะครับ ครับ บล็อกลูกบล็อกเบอร์22เนี่ยมันก็จะ ได้ความกว้างพอดีไม่ได้กว้างมากนะครับ เนี่ยครับ เราไม่ต้องแบบขันเอาเป็นเอาตายนะฮะเอาแค่แบบ ตึงมือแล้วแนบนะครับ คือถ้าเราอัดได้แน่นเนี่ยฮะน้ำมันที่มันอยู่ในผ้าสับมัน จะเยิ้มออกมานะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าถึงความตึงความ โอเคนะครับ นิดนึง น้ำมันเยอะมาแล้วครับ โอเค แค่นี้พอนะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาดู แต่งนี้นะครับ มาดูนะครับเราเสียบเข้าไปค่อยๆงัดเพื่อให้ตัวเดือยเนี่ยฮะมันมาชิดขอบในโอเคชิดขอบในครับนี่ เป็นรูแล้วแล้วก็ อันนี้มั่ง งัดเพื่อให้มันชิดนะครับ จะเห็นว่าเราไม่ต้องตอกอะไรฮะการตอกเนี่ยมันเป็นการย้ำจุดที่เราตอกมันจะล้านะครับ แต่ถ้าลักษณะนี้คือ ค่อยๆแล้วก็จะได้เองนะครับ เป็นรูแล้วฮะ โอเค อันนี้เรางัดเพื่อให้มันชิดนะครับ เป็นการยืนยันว่า พอเราประกบแล้วเนี่ยมันจะได้ศูนย์แน่นอนนะครับ โอเคนะฮะเป็นรูฮะ แล้วก็ เสียบนะครับ เหมือนเดิมตามคลิปที่แล้วนะครับ ครับ โอเค อันนี้นะครับเห็นรูฮะรู โอเค ทีนี้ ขั้นตอนการงับนะครับเหมือนเดิม ใส่ไป ใส่ไป ใช้แรงนิดนึงนะครับ แต่ว่าทำแล้วไม่มีเสียงดังทำกลางคืนได้ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเหมือนเดิม หมุนครับ ทุกขั้นตอนต้องเบามือนะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้บูทเป็นรอยนะครับ ซึ่งสำคัญมาก โอเคก่อนจะถอดนะครับดาดให้ตรงก่อนนะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะบูทตั้งฉาก แล้วค่อยดึงออกครับ เรียบร้อยครับ